ไปไปไปไม่น่าไปยุ่งกับพวกมันเลยเว้ย
นี่ไปทำอะไรกันแน่เนี่ย อย่าเพิ่งเล่าเลย เอาตัวรอดจากที่นี่ก่อน
พี่ผมมีสถานที่ดีๆจะพาพี่ไป พี่จะไปกับผมไหม
พาไปที่ไหนกันเหรอ
ทะเลไงพี่เคยไปไหม อะไรนะ พี่ไม่รู้จักทะเลหรอ
Two thousand years later.
พี่ไปเตรียมของออกมาเราจะไปกันเลย ตอนนี้เราต้องหาโรงแรมพักก่อน พี่ช่วยหาข้อมูลหน่อยได้ไหม เอาอันนี้แหละพี่มันอยู่ใกล้ริมทะเลดี แต่ว่าไปนะพี่เรามาถูกโรงแรมจริงๆใช่ไหม ทำไมผมรู้สึกแปลก
มันน่าแปลกตรงไหนก่อน
ๆ แต่ช่างเถอะ เข้าไปเช็คอินก่อน ไม่คิดจะถ่ายคลิปลงสักหน่อยหรอ
คอนเทนต์แบบนี้จะมีใครมาดูเนี่ยฮะ งั้นช่วยถือกล้องให้หน่อย
จะให้ผมถือกล้องเหรอ เอาแบบไหนล่ะ นี่พี่คิดจะทำอะไร
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่เอา ผมอายเขา ถ้าพี่เต้น ผมเอาปืนยิงพี่ทิ้งแน่ แน่จริงก็ลองสิ
What the fuck?